สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ พบกับผมนะครับ บ่าวย้อ Channel ครับพี่น้องวันนี้ก็มีแนวแซ่บๆนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องอีกคือเก่าครับผม เป็นเมนูก๋อยเอ็นแก้วนะพี่น้องนะก๋อยเอ็นแก้วต้มแบบเปื่อยๆพอดีกรุบๆสู้แค่วพอดีพี่น้องรสจัดจ้านขมๆคือเก่าพี่น้องเผ็ดจักหน่อยแกมผักสดๆอันนี้เอาเอ็นแก้วมาให้พี่ให้น้องเบิ้ง ใหญ่ๆแบบนี้นะพี่น้องนะแบบเด้งๆเอาเอามาให้พี่ให้น้องเบิ้งแต่ว่าอันนี้ หั่นปรุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องมาพลังข้าวเหนียวคือเก้ามามามาพี่น้องมาเจอบ่าวย้อตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว มาแซ่บๆบ่าวย้อเด้อพี่น้อง กรุบๆเลยพี่น้อง อืม อืม รสจัดพี่น้อง รสจัดขมอำลำกรุบดีขนาดพี่น้องเลย มาแซ่บๆบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บพี่น้องเลยกรุบดีขนาด บ่าวย้อสั่งมา โลนึงนะพี่น้องนะ อืม กรุบคักพี่น้องเลย โลนึงกะ สองหมื่นห้าพี่น้องเลย สองหมื่นห้าครับ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยแหละ ห้าร้อยหกร้อย อืม อืม ข้าวตอกนะพี่น้องนะ อืม อืม พี่น้องครับว่ากินลาบกินก้อยอ่ะมันต้องมีผักหอมผักชีหน่อยว่าท่านนี่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นหอม <laughs> ผักชีอยู่พี่ละผักมันแพงเด้อพี่น้องเด้อ ผักแพง ซื้อมาแล้วต้องเราต้องมาคิดคำนวณแล้วว่าเราจะใส่ผักนี่จากมือนะพี่น้อง อืม อืม โอ้กรุบคักพี่น้องแซ่บ ตุ๋นเพื่อสิเปื่อยพี่น้องเอ้ยสองชั่วโมง ตุ๋นก็ต้องตัดตัดซิมไปนำเลยพี่น้องเอ้ย ชั่วโมงหนึ่งก็ต้องมาตัด ตัดแล้วก็ยำเบิ่งก่อน อย่ามันเปื่อยโพดนะพี่น้อง แบบเด้งๆแบบนี้เลย อืม มันหลายพี่น้องเอ้ยบ่ยอต้มทีเดียวมันเบิดเลยมันจัง เพราะมันใช้เวลาหึงนะ ต้มทีเดียวเลย ตรงนี้ก็ เอาไว้ ใส่ แกงหั่นแกงนี่ได้ คิดเบิ่งนะ คิดไว้ว่าน่าจะแกงขี้เหล็กแล้วพี่น้องเอ้ยให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก <laughs> ใส่เอ็นแก้ว กรุบกรุบคักนะ อืม อืม ผักข้าวตองพี่น้องวะ ผักเนี่ยอาทิตย์หนึ่งบ่าวย้อซื้อมาไว้อะ เพราะว่า บ่าวย้อไป ไปมาดไทย มันจะเป็นบ่องขายผักนะพี่น้องนะ ผักสิ โอเคตรงนี้ผักสดดี ไปซื้ออาทิตย์ละเทื่อพี่น้อง ซื้อทีละ สองสามหมื่นพุ่นละ สองสามหมื่นวอน เป็นเงินไทยก็อาทิตย์ละพันพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็ไปซื้อมานะมันบ่ยากเลยพี่น้องเอ้ยมันยากบ่งเก็บปะทีนี้ บ่งเก็บเฮาสิเฮ็ดได้ให้ผักเฮาให้มันอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเฮาออกไปซื้อกับไก่นะพี่น้องนะ อืม ถ้าผักมีหากมันเนี่ย พวกเราก็ ซื้อมาก็ ซื้อมาก็เอาใส่กล่องโฟมไว้พี่น้องเลยเทน้ำลง ปิดฝากล่องโฟมแล้วก็เจาะรูไว้จักหน่อย ผักมันสิอยู่ได้หึงนะพี่น้องนะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อมันก็ มันไกลอยู่มันต้อง ซื้อมาให้ คันได้ไปแล้วก็ต้องซื้อมาให้มันคุ้มนะพี่น้อง แซ่บ อืม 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 สิว่าจะแกงขี้เหล็กพี่น้อง อืม อืม เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง วิธีเก็บผักนี่ถ้าเป็นผักหอมผักชีผักหอมผักชีผักผักแนวไส้ลาบนี่ เราต้องล้างให้สะอาดเดี๋ยวพี่น้องซื้อมาล้างให้ล้างให้สะอาดแล้วก็ มัดใส่ถุงไว้ จากสองชั้น มัดแบบ มัดให้มันแน่นนะพี่น้องนะ มันอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย อืม อืมอืม อืม คือแรกนึกว่ามันสิน้อยพี่น้องเอ้ย ตายขนาด อืม อืม แซ่บพี่น้องเลย สู้แค่ดีขนาด กรุบๆเลย อืม อืม สุดท้าย งามงามพี่น้องเลย มันเอาตุนแล้วเนี่ยเอาไว้แกงหรือสิเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งอันนี้เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะ เอา สำหรับมื้อนี้ก๋อยเอ็นแก้วนะพี่น้องนะก๋อยเอ็นแก้วกรุบกรุบ รสจัดจัดขมขม หอมข้าวคั่วหอมพริกคั่วพี่น้องเอ้ย แกงผักสดๆคือเก่าแซ่บนะพี่น้องนะกินเวลาตอนเที่ยงนี่โอ้โหเหมาะขนาดพี่น้อง <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้กับบ่าวย้อขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับสู่คู่คนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ เมนูที่บ่าวย้อ เมนูเมนูที่พี่น้องขอมาบ่าวย้อบ่ลืมเด้อพี่น้องเด้อ คันใดวัตถุดิบเดี๋ยวสิจัดให้เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ